แล้วมาขายของค่ะ คุณผู้บ่าวไปก่อนแล้วเห็นผู้บ่าวไหม <laughs> ผู้บ่าวอยู่นู่น โอ้ มีคนมาว่ายน้ำก็ได้นี่โอ้เขาทำความสะอาดใหม่แล้วตรงนี้ ไม่รกเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนเป็นป่านะคะเนี่ย ไอ้ โขดหิน <laughs> โอ้บรรยากาศได้เลยค่ะ <laughs> ไม่ไปไกลโอ้ยพุ่นนะผู้บ่าว ผู้บ่าวกับผู้สาว <laughs> โอ้ยโยโอ้ยโย
Jeg har smurt meg med godt hjem.
ต้น เอาต้นไม้ตรงนี้เพราะแฟนตากอันนั้นไม่ได้ ดูฮาสิตให้ไปแฟนก็จะนั่งร่มตรงนี้ เฮ้ สวัสดีครับแล้ว เรามาถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเมียจะขายของ <laughs> ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ นึกว่ามันจะหนาวเอาเสื้อแขนยาวมาด้วยเนี่ย โอ้ยถุงอันนั้นถุงเงินล้านเรา <laughs> ผู้บ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ แม่น้ำ ที่ใกล้บ้านนะคะ ที่ใกล้ที่ทำงานสมัยก่อนแฟนทำงานที่นี่ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูเขา จะทุบแล้วค่ะ เอากาแฟให้แฟนก่อน แล้วมีหลายอย่างนะคะ หมูปิ้งก็มีนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาขายหมูปิ้งค่ะ <laughs> หมูปิ้งค่ะหมูปิ้ง ข้าวโพดก็หมดแล้วนะ วันนี้ขายดีมากเลยนะ ขายดีจริงๆค่ะ นี่ไทยรัฐ หมูปิ้งไทยรัฐมาแล้ว หมูปิ้งค่ะหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูย่างไหมคะคุณพี่ นะคะฉีลิงฉีลิงเอาเลยเดียว <laughs> ลูกค้าซะ Varsågod. Vill du ha kaffe? Jag har kaffe. โอเค เราจะอยู่ตรงนี้กันนะคะแล้วก็มาขายของก็จะหมดแล้ว เอาไหมคะ เอาข้าวโพดไหมผู้บ่าว ขายหนังสือพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็เราจะมา <laughs> เราจะไปแม่น้ำกัน เราจะเอากาแฟมาให้แฟนนะมีกาแฟด้วยนะ แต่เสียทีไม่มี ที่วางกาแฟ ตอนนี้ เราจะมาดู เรามาอยู่ที่ เราจะมาว่ายน้ำนะคะ คุณผู้เบานั่งกินอาหารเช้าแล้วดื่มกาแฟอยู่ จับภาพผู้เบานิดนึง โอเค เฮ้ยน้ำมันจะเย็นไหมเนี่ยเราต้องไปสัมผัสน้ำก่อน ว่ามันจะเย็นไหม ว่าจะลงได้ไหม <laughs> เราจะเล่นได้ไหม ไปสัมผัสน้ำนิดนึงก่อน ว่ามันจะยังไง อ๋อไม่ได้เย็นมาก ใช้ได้อยู่ ลงได้อยู่ค่ะ โอ้ย